โอ้ยกเอากระดานเสียบเข้าไปใช่ไหม
อืม เออนั่นแหละ ดูอย่าอย่าให้โดนข้อศอก อ่าไปพร้อมกัน
โอ้ เสียบ
ไม้ไม้ไผ่นี้เอาออกก่อนได้ไหม
ได้
ไม้ไผ่ข้างใน
อันนี้นี่
ได้ได้ดึง
อยู่ใต้
บานบาน
ออกก่อน
บ้านเนี่ย
บานบาน
แยกเอาออกเลย นี่เอาเออ
ดึงมา
ดึง
เอาหลวง
ฝั่งนี้
ออกไปนู้นดึงออก
ตาดึงออกไปนู่น
ดึงมา
ไปฝั่งนู้นเออ
เออดึงออกก่อน
นั่นแหละ
มี
เดี๋ยวทิมทิมหลุด
มีตัวเลขสามตัวติดมาบ่เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงสามเลยเมื่อกี้เนี่ย
นี่ ถ้าสามถูกแล้วสาม้
โอ ได้ยินเสียงนะเมื่อกี้เนี่ยหลวงปู่
สาม เออถ้าสามได้แล้วแต่ต้องหาอีกสามสองตัว
โอ้ หาอีกตัวหนึ่งเนาะ อ๋อได้ยินจริงๆนะสาม
สามอ่าสามจริงแหละ
อย่า
มันมีสาม นี่ดูตรงนี้นี่นี่
ไหน
ระวังแขนเด้อ สอด เออข้างข้างหลังและข้างหน้า เออข้างหลังกับข้างหน้า แท็กขึ้นตรงนี้ หักอย่าเหยียบนี่หักนั่นนี่
ขึ้นได้ไหม
ได้แต่เหยียบเหยียบเหยียบไอ้นี่เหยียบเหยียบนี่ด้วย อันนี้ไม่ค่อยแข็งแรง เหยียบอันนี้
อยากรู้ว่า ตัวเลข
ตัวเลขจะออกแล้ว
อืม
เลข
ก็ห้าแปดห้าเก้า ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้า ห้าแปดห้าเก้า
ลองจับตัวนู้นจับหลวงพ่อเลย
แปดห้าเก้านะห้าเก้าห้าเก้าห้าหก
จับพร้อมกัน
ลองดูว่า
ห้าแปดห้าเก้า
เออ
โอ้
ห้าแปดห้าเก้า เจ็ด สามเนาะ
หลวงปู่
ลองตึงนิดนึงก่อน
หลวงปู่เลขอะไรหลวงปู่
สอง เจ็ดสามสี่
เราลองตึงด้วยแบบตั้งทีมละ
สามห้าแปด
ลองดูว่าจะได้เยไหม
สองเจ็ด
เก้า
โอ้ เลขท้ายก็
เออ
โอ้สาธุปู่เดี๋ยวขอถ่ายไว้ก่อน
หยุดก่อน ย้อนย้อน
ช่วยกับไม่ได้เลยจากที่มันขาด ช่วยกับทำได้
โอเค พอแค่นี้ก่อนเบรกก่อนเอายกอันนี้ออกแล้วก็เอากระดานมาลองเลย
ลองลองตั้งที่เลยได้ไหม ต้องวางตรงนี้ก่อน
ไปตั้งอยู่นู่นเลยเนาะ
เออเอาพาไปตั้งนู่นเลย
ครับนิมนต์หลวงปู่ไป
ทันจอบ
สระแก้วนะครับท่านผู้ชมครับนิมนต์ไป
เขายิงก่อนไม่ใช่ป่ะ
ให้เขาว่าจะยิงอะไรตรงไหน
สระแก้วนะครับ
ผมยิงก่อนบอก
ไปก็ยิงก่อน
ไปน็อกซัก
จบไปบ้านรู้จบ
เอาช่างมาดูที่จริงหลวงพ่อให้อาหาอะไรมาลองรถนี่แหละลองข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างไม่รองอ่ะ
เออน่าจะเอาเปลี่ยนกระดาษดูร่มแก
นั่นแหละ
อ่ะเอาไม้ไม้นะ
ให้ลองขาโต๊ะนี่นะ
โอ้แม็กแล้วมันเป็นไรไหม
นั่นแหละ
มีมีกระดานรองขาโต๊ะไหม
แม็ก
ไม่เอาก็ได้อะไรก็ได้
จอง
ในโอ้เนี่ยใหญ่นี่พี่จับปืน
โอ้ยเป็นตัวเลขตัวเนาะ ยับตรงๆฮะ <laughs> ตัวเลขอะไรนอชัดๆเนี่ย
หาหาเอาเศษกระดานมาลองก่อน
นั่นแหละไม่งั้นมันกดทีเดียว
อืม คุณผู้ชม ชมเอาเองด้วยครับ เห็นตัวเลขนะครับเมื่อสักครู่นี้ ในว่าวหลวงปู่เลย เอาเป็นตัวไหนนะเห็นชัดๆเลยนะแต่ว่าไม่รู้ตัวอะไรฮะคุณผู้ชมเอาดูเองเด้อครับ
ไม่เดี๋ยวกระดานก่อน
ครับคุณผู้ชมนี้กำลัง
เดี๋ยวปิดท้ายไม่ได้เลยนะแค่เล็บออกมานะ แค่เล็บออกมาเออ
ยกหลวงปู่ขึ้นรถนะครับสี่ประตูนะครับ ขึ้นรถสี่ประตูนะครับทะเบียนเดี๋ยวจัดให้อีกรอบนะครับจะส่องเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ
สองศูนย์เก้าแปด
พรุ่ง สองศูนย์เก้าแปด
ครับ
อ่าสองศูนย์เก้าแปดนะครับทะเบียนนะครับ
เทพมหานคร
สองศูนย์เก้าแปด ทะเบียนกรุงเทพมหานครแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งน่าจะอยู่แถวนี้แล้วเนาะ
นี่เดี๋ยวนี้แหละ
<laughs> สองศูนย์เก้าแปดนะครับสาธุหลวงปู่เด้อนิมนต์นะครับ นะครับนะโมโพธิสโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิ อาริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุเด้อหลวงปู่นิมนต์ไป สระแก้วหลวงปู่เดี๋ยว
แก้วแก้ว
ลูกหลานก็จะไปด้วย นะครับทิศพันธ์ก็จะไปด้วยเด้อหลวงปู่พรุ่งนี้นะ
อ่า อ่อน
นะครับ
แปดเก้า เฮ้ย ห้าเก้า
ไม่สไลเดอร์จะพัง
เขาจะลงไปแหละ
ครับคุณผู้ชมครับนะครับเป็นบุญวาสนานะครับที่ได้เห็นวันนี้นะครับ ที่กำลังอัญเชิญหลวงปู่นะครับขึ้นรถสี่ประตูนะครับ สองศูนย์แปดเก้านะครับทะเบียนนะครับที่จะไป สระแก้วนะครับไปด้วยกันวันพรุ่งนี้นะครับนะเป็นบุญวาสนานะครับเดี๋ยวแอดจะถ่ายทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดู นะครับ แล้วก็ขึ้นรถเสร็จแล้วก็จะมีการจัด ตกแต่งนะครับให้สวยงามนะครับเพื่อจะ แห่ไปนะครับนะไปไป บวงสรวงนะครับไป อัญเชิญหลวงปู่นะครับไปอยู่ที่กระท่อมสระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้ว ครับคุณผู้ชมนะครับ
นู้น ถอยมา
ครับที่จะ
เออนั่นแหละ เราก็หันไปละ
อัญเชิญหลวงปู่ไปนะครับวัดน้องใหม่พัฒนานะครับวัดน้องใหม่พัฒนา ตำบลน้องตะเคียนนะครับตำบลน้องตะเคียนนะครับ ตำบลน้องตะเคียนจังหวัดสระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับที่จะไปพรุ่งนี้นะครับอัญเชิญหลวงปู่ นั่งนะครับอัญเชิญหลวงปู่นั่งแล้วนะครับนารถนะคุณผู้ชมครับ สาธุหลวงปู่เด้อนะครับให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ เฮงมันมานะสาธุ
ได้แค่นี้แหละ ยืดสุดแล้ว
ไปเลย อ๋อ
ลองหมุนไหม
ลองลองพูดที่เดิมลองพูดที่เดิม
หมุนไปนู่นไหม
หมุนหน้ามานี่ใช่ไหม
วัดบ้านใหม่พัฒนาตำบลน้องตะเคียนนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับคุณผู้ชมครับ
หาอะไรมารองเอาเชือกออกไปเด้อ เดี๋ยวเอาออกยากอีกเด้อไม้น่ะ
ครับคุณผู้ชมนี่ครับแอดอยู่ที่วัดสนสัทธารามนะครับ วัดสนสัทธารามเป็นวัดที่หลวงปู่สวงเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ เคยอาศัย ที่หลวงปู่เคยมาที่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ หลวงปู่สวงจะมาที่นี่แบบหลวงปู่แบบเขาเรียกว่าญาติโยมเยอะหลวงปู่ก็แอบมาอยู่ที่นี่นะครับเพื่อ อ่า หลบญาติโยมนะครับเยอะนะครับหลวงปู่จะมาพักผ่อนที่นี่นะครับวัดสนสัทธารามนี่ฮะตามประวัติที่เล่ามานะครับ นี่วัดสนสัทธารามนะครับจะเอารูปหลวงปู่นะครับแห่รูปหลวงปู่ไปไว้ที่วัด น้องใหม่พัฒนานะครับตำบลตะเคียนนะครับตำบลน้องตะเคียนนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับออกเดินทางตีห้าออกเดินทางตีห้าญาติธรรมจะร่วมเดินทางก็สามารถมาร่วมที่นี่ได้แล้วก็ไปพร้อมกันแล้วก็ญาติโยมที่อยู่สระแก้วนะครับ อยู่วัด อ่าบ้านน้องใหม่พัฒนานะครับบ้านน้องใหม่พัฒนาก็ไปร่วมได้นะครับร่วมพิธีนะครับการบวงสรวงในวันพรุ่งนี้นะครับบวงสรวงเราจะ อัญเชิญหลวงปู่ อ่าอยู่ในกระท่อมเลยนะครับก็ เปิดโชคเปิดลาภขอโชคขอลาภขอพรหลวงปู่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับในวันพรุ่งนี้ ส่วนทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถที่ อาแห่หลวงปู่ไปนะครับทะเบียนรถสองศูนย์ แปดเก้า สองศูนย์แปดเก้านะครับสองศูนย์แปดเก้านะครับท่านผู้ชมครับทะเบียนรถสี่ประตูนะฮะที่ อัญเชิญหลวงปู่ไปนะครับ เดี๋ยวแอดจะติดตามพรุ่งนี้ทั้งวันเลยนะครับแอดไปด้วยนะครับท่านผู้ชมไปร่วมบุญด้วย นะครับอนุโมทนาสาธุวันนี้ก็จะไปร่วมบุญด้วยนะครับหลวงปู่ท่านได้ทำพิธีแล้วเมื่อสักครู่นี้นะอัญเชิญหลวงปู่แล้วนะครับนิมนต์หลวงปู่แล้วแล้วหลวงปู่ดำนานะครับหลวงปู่ดำนาก็จะอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ที่ วัดสนสัทธารามนะครับจะไว้ที่นี่นะครับที่
ผมไม่เอานี่
ที่ดำนานะครับรูปว่าวนะครับทำเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมีตรงนี้จะมีสถานที่สวยงามให้ญาติธรรมได้มาชมแน่นอนนะครับเป็นจุดสวยงามนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้กระดานนะครับ ให้กระดานนี่ขึ้นหน่อย
ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือ รถที่จะ แห่หลวงปู่ไป อ่า นะครับที่จะแห่หลวงปู่ไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ จะไปสระแก้วนะครับจะไปสระแก้วนะครับ ตอนนี้เราได้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นะครับตอนนี้ก็เตรียมพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปตีห้านะครับ ตีห้าเราก็จะไปแล้วนะครับเนี่ยฮะหลวงปู่นะครับ สาธุหลวงปู่เด้อขอโชคขอลาภมันมาเด้องวดนี้นะฮะ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ก็ให้หลวงปู่ให้พรนะครับให้โชคให้ลาภ ทุกคนเลยนะครับหลวงปู่นะครับ
เอาไปนี่ก่อนเท่ง
หลวงปู่ทำเบ้าทำเสร็จแล้วนะ <laughs> สาธุสาธุ
นี่ไปเอานั่นมา เอายางใส่หน่อย อยู่หนู
น่าจ้องทาง
ครับพรุ่งนี้นะครับไปด้วยกันนะคุณผู้ชมครับนะครับถ้าท่านใดไม่ได้ไปนะครับญาติโยม พุทธศาสนิกชนและก็พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับไม่ได้ไปร่วมก็ อย่าลืมกดแชร์ให้แอดด้วยเด้อกดสาธุด้วยนะครับ สายบุญสายหลวงปู่สวงกดสาธุสาธุสายบุญสายพญานาคก็กดสาธุด้วยนะครับ ให้เฮงเฮงรวยรวยเด้อนะครับมีโชคมีลาภมันมานงวดนี้ก็ให้ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกท่านนะครับจะได้หมดหนี้หมดสินสักทีนะสาธุสาธุ มีบารมีสูงมากหลวงปู่สวยมากเลยครับ ดูเหมือนจริงมากเลยหลวงปู่
เปลี่ยนมั้งเปลี่ยน
ท่านผู้ชมในขาท่านอย่า เห็นมันก็ตัวเลขนะแต่ว่าแล้วแต่เด้อนะครับ แล้วแต่ว่าจะมองเห็นเนาะ ครับพอดีแอดได้ธูปได้เทียนมาพอดีนะครับถวายหลวงปู่ไปเลยนะครับสาธุน้อง ได้ ได้บุญได้กุศลนะครับ หลวงปู่อยากขึ้นแล้วนะครับว่าวนะครับ สาธุนะ
จับไปด้วยใช่อย่างใส่ไปนับแล้ว ใช่ใช่ใช่จับ
ฮะ อืม สาธุเด้อหลวงปู่เฮงเฮงรวยรวยเด้อหมันหมันให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อหลวงปู่เด้อสาธุสาธุ ครับตรงนี้ก็ หลวงปู่ก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับในรูปของหลวงปู่ดำนา นะครับรถแอดเลยจะได้บรรทุกว่าวนะครับคนว่าวหลวงปู่แน่นอนครับตรงนี้นะฮะ
นายกินนิ่งไหม ทำไมถอยหลังเอาไม้มาทับนี่
รถแอด ทิศพันธ์นะครับ ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสาธุสาธุติดตามคลิปแล้วก็แชร์ให้กำลังใจกันด้วยเด้อสาธุสาธุ
ถ้าไปนี่โดนคานหัวตาโดนกระจก โดน